โอ้อย่างนี้แปดร้อยเก้าสิบหกบาทคุ้มเลยไหลหน้าเขียวต่อสี่ร้อยครับมีวายอีกหนึ่ง ไม่เอาเอาแค่นี้ก่อนละกันโอ้โหโคตรคุ้มครับจากมาอีกสามร้อยสิบสองบาทครับ ไหลเคต่ออีกห้าสิบหกบาทคูณสิบหกไปแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยบ้านปั่นสล็อตนะครับวันนี้เรากันอยู่กันที่ค่ายเกม pg คุณซับแฮงเอสเทคเรียกกันง่ายๆก็สาวถ้ำนะจะพูดเยอะทำไมเนี่ยไป อ่ะมาทุกคนปั่นที่ยี่สิบนะฮะปั่นปั่นรอบนี้ปั่นปั่นหาเอาไปห้าสิบหมุน เนี่ยถ้ามันได้มาห้าสิบหมุนเนี่ยผมซื้อเลยมีสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันสองหมื่นสองพันแล้วกัน โอเค อะไรมาสองร้อยแปดสิบแปดบาทเมื่อกี้ จ่ายหน้าสีม่วงมาไหลต่อหน้าสีเขียวไม่ไหลไม่จ่าย ไม่มี เดี๋ยวเจมาสี่สิบแปดบาท นี่นะทุกคนถ้าห้าสิบทีไม่มาเดี๋ยวผมซื้อนะ อะไรสิบต่อครับสิบสองบาท เฮ้ยจ่ายหน้าหน้าอะไร น่ารักจัง อาจ่ายคิวมาอีกครับสี่บาท จ่ายเจสามบาทฮะ เลเตอร์สี่ตัวนะ จ่ายเคมา ไม่น่ามานะถ้าได้ซื้อนะทุกคน อาจารย์สิบมาอีกหกบาท ไหลคิวหกบาท ไหล ไหลหน้าสีทอง หน้าหน้าทองร้อยแปดสิบเมื่อกี้ จ่ายเคอีกสิบหกบาทแล้วก็ไหลหน้าม่วงต่อครับสามสิบหกบาทเอไม่น่ามานะ อืมแต่มายี่สิบสี่ ถือว่าไม่แย่นะทุกคน ถือว่าไม่แย่ครับถือว่าไม่แย่ซื้อหนึ่งพันเองนะไม่แพง ลุ้นกันครับสาวทำกับ free spin ของเราครับ จากเอมาแปดบาท ไหลคิวต่อมีวายครับน่าจะจ่ายหน้าเขียว ไม่ใช่ครับจ่ายคิงจ่ายเค โอ้อย่างนี้แปดร้อยเก้าสิบหกบาทคุ้มเลย ไหลหน้าเขียวต่อสี่ร้อยครับมีวายอีกหนึ่ง ไม่เอาเอาแค่นี้ก่อนละกัน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบคุ้มแล้วเนี่ย ซื้อไม้เดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรคุ้มครับจ่ายมาอีกสามร้อยสิบสองบาทครับ ไหลเคต่ออีกห้าสิบหกบาทคูณสิบหกไปแล้ว โอ้แป๊บเดียวฮะจะสองพันแล้ว นี่แค่ bet ยี่นะ เฮ้ยเริ่มไม่จ่ายแล้วว่ะ เอาจ่ายหน้าทองมาอีกครับสี่ร้อยแปดสิบคูณสิบแปดไป รางวัลก้อนโตมาแล้ว หลายรอบเลยด้วย ถ้ามันถึง สี่พัน ไปเลยครับไม้เดียวพอครับ ไม่น่าถึง สี่พัน หรอกเนาะอีกสามสปินเอง คาดหวังมาเยอะ อืมไม่น่าถึงจริงด้วย โอเคได้มา สองพันห้าร้อย กำไร หนึ่งพันห้าร้อย นะ สำหรับคนทั่วไปมันก็คุ้มแล้วนะครับแค่เนี้ย ถึงคราวเราปั่นหาอีกรอบครับสามสิบหมุน ถ้า free game ไม่มาซื้อเหมือนเดิมเหมือนเคยที่เคยทำเมื่อกี้ ห้าร้อยสิบต่อสี่สิบแปดบาท ครับทุกคนเหมือนเดิมน่าจะได้ซื้อเหมือนเดิมนะ มองอนาคตยังรู้เลยมองว่าจากนอกโลกยังรู้เลยว่ามันจะไม่มา มันอยู่ที่ว่า ซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มไหมแค่นั้นแหละติดแค่อย่างเดียวนะ อาจารย์คิวมาครับแปดบาทอย่างนี้ ไอ้แค่ต่ออีกแปดบาท จ่ายน้อยนะเรา bet น้อยนะ bet น้อยก็จ่ายน้อยครับจัดไปครับหนึ่งไม้หนึ่งพัน scatter สี่ตัวเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยฮะนอกจากที่เราซื้อ เพิ่งจ่ายเคมาครับสิบหกบาทโอ้โห ดีห้า spin เอา หลุนเข้าอีกรอบอ่ะ เฮ้ยขอ scatter ตัวหนึ่งก็พอ อย่าเพิ่งผ่านไปอย่าเพิ่งผ่านไป หยุดสวยโอเคได้เพิ่มอีกสิบแล้วได้เพิ่มอีกสิบ spin นะ อ่ะสวยครับทุกคน มามานี่แหละของจริงมาละ จ่ายสิบมา มานี้ของจริงเดี๋ยวเพิ่งได้ดูตารางด้วยเพิ่งได้ยี่สิบสี่บาท เหมือนเรามาปั่นใหม่ก็เหมือนเราซื้ออีกรอบอ่ะ เนี่ยมึงจ่ายมายี่สิบสี่บาทเดี๋ยวรอบที่แล้วมันมาได้ไงตั้งสองพันกว่าบาทวะ เออ เฮ้ยเกือบมาอีกนะ เอามาอีกว่ะมาอีกไหม มาอีกก็จะสุดยอดมากเลยนะ อืมจ่ายสิบมาก็ได้อะได้ลุ้นอีกรอบนึงนะ สี่แถว สี่ช่อง โอเค อุ้ยไม่จ่ายเลยว่ะ อาจ่ายมาเก้าสิบแปดบาทหนึ่งร้อยแล้วกัน อาจ่ายแค่เมกรอบร้อยยี่สิบแปดบาทที่คูณสิบแปดแล้ว ไม่ คิดว่าน่าจะคุ้มนะเออจะมาเจ็ดร้อยยี่สิบ อ๋อตอนนี้ได้ที่เราซื้อไปคืนมาแล้วครับหนึ่งพัน ผมคิดว่ามันจะคุ้มตั้งแต่ทีแรกแล้วนะ ได้ตั้งยี่สิบหมุนนะทุกคน อาจารย์เจมาสี่สิบบาท โอ้โห ยี่สิบหมุนของเราครับ ได้มาผ่านห้านะครับ น้อยกว่ารอบที่แล้วอีกที่เราซื้อไปนะ แต่ก็รวมๆกันเราก็ได้กำไรอยู่นะครับ ที่เรามีแค่สองหมื่นแล้วได้กำไรมาสามพันเลยนะ แค่เบทเทียยี่สิบใบนะทุกคนทุกคนก็ไปลองเล่นทำตามสูตรผมก็ได้นะ สูตรที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็คือ เอ่อ ปั่นก่อน ปั่นหาก่อนถ้าไม่มาก็ซื้อ แล้วก็ซื้อเสร็จก็ปั่นก่อน แล้วก็ไม่มาก็ซื้อเหมือนเดิมนะฮะ ถ้ามาก็เป็นโชคดีของเราไปฮะ ก็ประมาณนี้นะสูตรของผมนะ ทุกคนลองเอาไปใช้ได้นะครับ ใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องไทยบ้านปั่นสล็อตนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ